นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะอันนี้คนรอคอยกันเยอะก็คือเรื่องสวนยาง
อืม
ที่เสียหาย
ค่ะ
คุณสาธิตวงศ์หนองเตยประธานของคชอเนี่ยนะรายงานนะว่ามีตัวเลขความเสียหาย ห้าแสนสี่หมื่นแปดร้อยสิบสี่ ไร่
ค่ะ
แบ่งเป็นน้ำท่วมหรืออุทกภัยเนี่ย สี่แสนหกหมื่น ไร่
อืม
วาตภัยหรือพายุหรือว่าลมเนี่ย ห้าหมื่น ไร่โดยประมาณ
ค่ะ
ครม.ก็มีมติอนุมัติหลักการการช่วยเหลือคุณกฤติกาเป็นข้อๆ
ข้อแรกนะคะ ก็อนุมัตินะคะที่จะช่วยเหลือชาวสวนยางทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกกองทุนหรือไม่ก็ตามอันนี้ที่หลายคนกังวลนะคะ ไม่ได้เป็นสมาชิก
กองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง
ใช่ค่ะ ข้อที่สองก็คือให้กระทรวงเกษตรนะคะไปศึกษาจำนวนเงินที่จะชดเชย เสนออีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะคะ เบื้องต้นเนี่ยที่เสนอมาเสนอไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท บวกกับเงินช่วยเหลือนะคะ จากของกระทรวงเกษตรอีก หกพัน บาทเนี่ยก็จะรวมเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ
ครับ ข้อที่สาม
ข้อที่สามก็คือให้ทางคชอนะคะ แล้วก็สภาอุตสาหกรรมเป็นเจ้าภาพรับซื้อไม้ยางที่ถูกพายุพัดและล้ม แต่ว่ามันยังใช้ได้ให้รับซื้อทั้งหมดนะคะ
ครับข้อที่สี่อันนี้ดูผิวเผินไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วข้อใหญ่ฮะ
อืมก็คือให้
กระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพย์และกระทรวงมหาดไทยไปหาแนวทางดำเนินการกับสวนยางที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ อืม
พูดตรงๆก็คือปลูกในพื้นที่ป่าสงวน
เพราะว่าช่วงท้ายรายการเจาะข่าวเด่นเมื่อวานนี้ก็จะได้ทราบนะคะ รัฐมนตรีบอกอันนี้เนี่ยน่าห่วง เพราะว่าถ้าชดเชยก็เหมือนการสนับสนุนให้ทำในพื้นที่ผิดกฎหมายแต่จะ
เขาก็เดือดร้อนอ่ะ
ถูกแต่เขาก็เดือดร้อนแต่จะแก้ปัญหาอย่างไรว่า ถ้าชดเชยให้สมมุติอาจจะต้องไปหาพื้นที่ใหม่ให้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะให้เขาทำมาหากินได้
หรืออย่างไร นะฮะ
ค่ะ
ถ้าไล่กันดูอย่างละเอียดเนี่ยเมื่อวานนี้เป็นแต่เพียงหลักการนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แต่ข้อที่สบายใจได้ก็คือว่า จะไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ถามว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทมาจากไหน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยเป็นอัตราที่กองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเนี่ยเขาเป็นหลักเกณฑ์อยู่แล้ว
ค่ะ
ว่า เมื่อยางแก่ถึงเวลาต้องโค่นเนี่ยก็จะมีเงินกองทุนสนับสนุน
อืม
ก็ถือว่าภัยธรรมชาติคราวนี้เนี่ย ทำให้เกิดปัญหาต้องโค่นแน่ๆหรือมันไม่ต้องโค่นมันหายไปอยู่แล้วเนี่ยต้องปลูกใหม่เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ซึ่งเขาจะให้เป็นปีๆนะฮะ ไม่ใช่ปีเดียวนะฮะ
อืม
ปีที่หนึ่งให้เท่าไหร่ปีที่สองให้เท่าไหร่ปีที่สามให้เท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าถึงเวลาครม.จะอนุมัติออกมาเป็นปีๆหรือ จะเป็นกรณีของให้ทีเดียวอันนี้เรายังไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องรอสัปดาห์หน้า แต่ปัญหาเนี่ยคุณวิทยาฮะข้อนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
ข้อที่หนึ่ง คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ามันน้อยไป
ค่ะ
ต้นทุนการผลิตยางสมัยนี้เนี่ย หมื่นหนึ่งพัน มันไม่พอ
อืม
มันก็ต้องไปขึ้นอยู่กับกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางว่าจะว่ายังไง มันจะมาโยงกับข้อที่ครม.มีมติหลักการว่าช่วยเหลือทุกกลุ่มเท่าเทียม
ค่ะ
กลุ่มที่อยู่ในกองทุนเนี่ยเขาจะได้อยู่อย่างน้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อืม
กลุ่มที่อยู่นอกกองทุนเนี่ยคือปลูกทั่วๆไป
ค่ะ
อันนี้รัฐบาลคงต้องไปจ่ายให้หรืออย่างไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อืม ค่ะ
ไอ้ตัว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยจะเพิ่มหรือไม่รอสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ข้อต่อมา การชดเชยเยียวยาเนี่ย ในครม.คุณสุภชัยโพสุเมื่อวานนี้บอกกับผมว่าข้างหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าต้นยางอายุเท่าไหร่ให้เหมือนกันหมด
เท่าเทียมไปเลย
แต่อีกข้างหนึ่งบอกว่ามันไม่เป็นธรรมนะ
อืม
ถ้าต้นยางสองปี สามปี
ค่ะ
สี่ปีห้าปีเจ็ดปี
อืม
เจ็ดปีเนี่ยเขากรีดได้แล้วทุกวัน
เราเพิ่งคิดได้เนี่ยนะคะค่ะ
นะคือเขารอมาเจ็ดปีแล้วกรีดได้
ค่ะ
แต่ถ้าสองปีมันเพิ่งปลูกจะมารับเงินชดเชยเท่ากันมันดูจะไม่เป็นธรรมหรือไม่
ค่ะ
หรือถ้าปีหนึ่งก็อาจจะต่างจากข้าวนิดเดียว
อืม
มันเพราะฉะนั้น สัปดาห์หน้า
ค่ะ
นะฮะ ข้อต่อมานะฮะไอ้ หกพัน บาทเนี่ยมาจากไหน ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับกรณีพืชสวนซึ่งครม.มีมติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่มจากเดิมเนี่ยเก้าร้อยสิบสองบาทต่อไร่เป็น สี่พันเก้าร้อยแปด บาทต่อไร่
อืม
นะ ที่มีข้าวมีพืชไร่มีพืชสวน
ค่ะ
พืชสวนตัวนี้เนี่ย ยางพาราอยู่ในกลุ่มพืชสวน
ค่ะ
สี่พันเก้าร้อยแปด บาทขึ้นมาจากเก้าร้อยสิบสอง
อืม
แต่ กรณียางพาราเนี่ยถ้าคิด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คือต้นทุนการผลิต
ค่ะ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะอยู่ที่ หกพัน กับเจ็ด บาท
เพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตรก็จะให้ก้อนนี้เนี่ยอีก หกพัน นะคะ
อ่า หกพันเจ็ด บาทที่ว่านี่แหละท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ปัญหาต่อมาอีกเช่นเดียวกันก็คืออายุ ซึ่งก็ต้องไปว่ากันสัปดาห์หน้า
อืม
เพราะฉะนั้นตัวเลขจึงยังไม่มีบทสรุป
ค่ะ
นะฮะ ข้อต่อมา ชุดคุณสาธิตเนี่ยรายงานครม. ห้าแสนสี่หมื่น ไร่ แต่กระทรวงเกษตรมีข้อมูลจากกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางว่า พืชสวนยางที่ถูกน้ำท่วมจริงๆมันประมาณแสนหนึ่งหมื่นกว่าไร่
ตัวเลขมันไม่ตรงกัน
แล้วในจำนวนแสนหนึ่งหมื่นกว่าไร่เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เสียหายทั้งหมด
ค่ะ อืม
อาจจะเสียหายประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะยางมันก็ทนน้ำระดับหนึ่ง ก็อาจจะอยู่ในหลักหมื่นกว่าไร่
อืม
บวกกับไอ้ที่วาตภัยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือตายแน่
ตายแน่คุณสุภชัยดูกับตานะคะ
โค่นเห็นเห็นแล้ว หกหมื่นสามพัน กว่าไร่เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ตัวเลขของกระทรวงเกษตรจริงๆที่จะได้รับการชดเชยเยียวยาดูจะไม่ถึงแสนไร่
อืม
แต่ตัวเลขของคณะกรรมการคชอเนี่ย ห้าแสนสี่หมื่น ไร่
ห้าแสนสี่หมื่นไร่เฉพาะที่น้ำท่วมอุทกภัยเนี่ย สี่แสนหกหมื่นกว่าไร่ ถ้าวาตภัยเนี่ยตั้ง ห้าหมื่นกับสามสิบแปดไร่อะนะคะ
ตัวเลขห่างกัน ห้าหก เท่า
ค่ะ
ก็ต้องไปเอาให้ชัดว่าตกลงความเสียหายมันมันเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ยังไง
ค่ะ
ข้อต่อมา สามกระทรวงไปหาแนวทางดำเนินการกับสวนยางที่ผิดกฎหมายมันมีอยู่สามส่วน
อืม
ส่วนที่หนึ่งป่าสงวน
รกที่ค่ะ
บนเขานั่นแหละพูดกันตรงๆ
ค่ะ อืม
สองที่สาธารณะ
ค่ะ
สามที่นาซึ่งไม่เหมาะกับการปลูกยางพาราแต่ชาวบ้านไปปลูกแล้ว
ค่ะ
มันมีน้ำหนักอยู่สองทาง ทางหนึ่งก็เขาลงทุนแล้วเขาเสียหาย
อืม
แต่อีกทางหนึ่งไปชดเชยสนับสนุนให้ปลูกใหม่มันเท่ากับไปกับรอบรองความถูกต้องเขาปลูกบนเขาก็ไปปลูกต่อเหรอ
ค่ะ
ปลูกบนที่สาธารณะก็ปลูกต่อเหรอหรือที่แล้วมาเขาทำผิดกฎหมายยังไปเยียวยาเหรอแต่ถามว่าเดือดร้อนไหมเดือดร้อนมันซับซ้อนและเป็นข้อใหญ่อีกข้อหนึ่งซึ่งต้องตามกันดูสัปดาห์หน้า
อืม อย่างนี้ต้องบอกรายละเอียดซับซ้อนมากนะคะ
ถูกต้องฮะครม.ข้อต่อมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ห้าพัน บาทต่อครัวเรือนขยายไปสู่ภาคใต้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือขยายไปพื้นที่ประสบภัยใต้ด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของมองในการช่วยเหลือพวกชาวประมงด้วยนะคะ
ใช่ครับนอกจากนั้นเนี่ยนะตัวงบประมาณตกลงกระทรวงการคลังก็รายงานว่ามีตัวเลขการเสนอข้อมูลวงเงินคงเหลือหรือเงินเหลื่อมปีเนี่ยนะฮะปีห้าสอง
เหลื่อมปี
สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้าน
ค่ะ
ปีห้าสามอีก สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านรวมเป็น ห้าหมื่นแปดพัน กว่าล้าน
อืม
หักที่ต้องจ่ายเป็นโบนัสข้าราชการไป ห้าพันห้าร้อย ล้าน
ค่ะ
จะเหลือ ห้าหมื่นสามพัน กว่าล้าน
ใช่ค่ะ นายกก็บอกว่าให้ทางสำนักงบเนี่ยนำมาใช้เป็นเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยและวาตภัย คือทั้งอุทกภัยและวาตภัยทั่วประเทศนะคะก้อนนี้
แต่สำนักงบประมาณก็บอกว่ามันมีบางตัวซึ่งเอามาไม่ได้
ค่ะ
เช่นที่มันผูกพันกับองค์กรระหว่างประเทศ
ค่ะ
หรือบางรายการก็จำเป็นกับรัฐบาลเพราะฉะนั้นตัวเลขก็ยังไม่นิ่ง
อืม
แต่เป้าเนี่ย ห้าหมื่นสามพัน กว่าล้านและรัฐบาลครม.ต้องการให้ส่งเงินมาภายใน สิบห้า วัน
ใช่ค่ะ
นะฮะสุดท้ายมาตรการทางภาษีครับคุณกฤติกาฮะ
โอ้เยอะเลยค่ะ รัฐบาลเตรียมคือคลอดมาตรการที่จะช่วยเว้นภาษีให้กับผู้ที่ช่วยผู้ประสบภัยนะคะ อย่างเช่น การที่ผู้บริจาคเงินช่วยเหลืออุทกภัยเนี่ยสามารถที่จะนำไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้สุทธินะคะ
เดิมเนี่ยเฉพาะองค์กรของรัฐหรือองค์กรสาธารณกุศลที่สรรพากรประกาศ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เฉพาะอุทกภัยเนี่ยครม.มีมติให้ที่บริจาคผ่านองค์กรเอกชน
อืม
ที่ไม่ใช่ส่วนราชการองค์กรของรัฐหรือองค์กรสาธารณกุศลที่ขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็เอาไปรวมกับเงินบริจาคอื่นแต่ไม่ต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้
ใช่
หลังหักค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ถ้าเป็นบริษัทห้างร้านนิติบุคคลก็รวมแล้วไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ
ของกำไรสุทธิค่ะ
กรณีนำสินค้ามาบริจาคก็ให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม
ให้กับสินค้า
และไม่ถือเป็นการขาย
ค่ะ
กรณีช่วยผู้ประสบภัยโดยตรงอันนี้อีกทางหนึ่ง
อืม
นะกรณีผู้ประกอบการซึ่งเสียหายจากอุทกภัยกรณีที่ต้องจ่ายภาษี สี่สิบวงเล็บห้าหรือวงเล็บแปดเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้จำนวนเท่ากับจำนวนความเสียหาย
ใช่
จากอุทกภัย
ค่ะ
และให้นับปีนี้เลยนะฮะปีภาษีคือสิ้นปีนี้ที่ต้องจ่ายปีหน้านั่นแหละ
อืม ค่ะ
เช่นเดียวกับกรณีบริษัทห้างร้านที่เสียหายจากอุทกภัย ก็ได้รับการยกเว้นเรื่องเกี่ยวกับกรณีส่วนที่เกินมูลค่าต้นทุน
อืม
นะฮะ และก็รวมถึงเงินชดเชยที่ได้จากรัฐ เงินหรือสิ่งของที่ได้จากการบริจาค
ค่ะ
ผู้ประสบภัยก็ไม่ต้องกังวล คุณได้เงินช่วยเหลือจากรัฐหรือของบริจาคหรือเงินจากการบริจาคไม่ต้องเสียภาษี
อืม อันนี้ชัดเจนนะคะ
สุดท้ายขยายเวลายื่นแบบภาษีสำหรับผู้ประสบอุทกภัย
ค่ะ หักหน้าที่จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะพื้นที่อุทกภัยเนี่ยนะคะ ขยายเวลาไปจนถึงนู่นค่ะ สามสิบ ธันวาคมนะคะของปีนี้
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
เราในฐานะสื่อเป็นองค์กรเอกชนที่รับบริจาคขณะนี้ช่องสามก็กำลังจัดระบบที่จะดำเนินการตามประกาศของกระทรวงสรรของกระทรวงการคลังของกรมสรรพากรต่อไป
ค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้ชมที่บริจาคมาเนี่ยนะ
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีแล้วครับช่วงหน้ากลับมานะฮะ